วิกเตอร์แคระครับ เดิมโรงงานนะครับ เป็น Hino Victor เอส จี แปด เจ สองร้อยสี่สิบแรงใส่ช่วงล่างสิบน็อต เอามาเปลี่ยนช่วงล่างใหม่ทั้งคันครับ
ต้องฝากไว้ที่พวกที่คิดจะทำสิบล้อแคระ
ครับ
จริงๆถ้าถ้าเราคิดว่าเราจะไปแบก
แพท้ายก็ใช้ของทรงเซิงโคตรได้เลยครับ ทรงมันดูหมอบๆดีนะ อ่ะสวัสดีครับ วันนี้พามาดูเจ้าวิกเตอร์สามสี่สี่ครับ วิกเตอร์สามสี่สี่สวยๆนะครับ ช่างยุทธหนองโพครับ เอฟ แอล หนึ่ง เอ ครับ โอ้ สีเขียวมุกทองครับ เขียวมุกทอง สวยมากครับคันนี้ กระบะมิเนียมครับ เพลาเดียวนะ โอ้คันนี้แต่งเต็มสูบเลยครับ หล่อจัดเลย โอ้โห นี่ ชอบอ่าเหล็กกั้นข้างหลังมากครับ นี่ฮะ โอ้ นี่เขาทำเป็น เนี่ย เป็นเป็นเป็นเลสเลเซอร์อ่ะ เออ อารมณ์เหมือนบาร์ซิ่งกระบะเลยอ่ะ โอ้ คันนี้มี หม้อลมด้วยทุกคน หม้อลมช่างเล็ก นี่ คันนี้ยาวกี่เมตรได้พี่
เจ็ดเป็นห้า
เจ็ดเมตรห้าโอ้ในว่าเท่ากับพวกสิบสองล้อเลยเนี่ย
ครับ เท่าเท่า
โอ้ ถ้าเกิดว่ายัดคันหน้านี่พอดีเลยนะ
ใช่แล้วก็เอาตัวนี้นะมายัด
โอ้ อ๋อ ความยาวเดิมโรงงานหรือว่า
ไม่ใช่เดิมโรงงาน
เดิมโรงงานเลย
ครับ
โอ้ สุดยอดทุกคน สวยมากคันนี้ ช่างเล็กบางแพครับ อืม ชุดนี้กี่หมื่นดูสิสี่หมื่นกว่าได้ไหม หรือว่าห้าหมื่น
ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
เพราะว่าไม่มีไม่ใช่เบรกน้ำมันนะ
ใช่
เออ กระบะมีเนียมพื้นพื้นเลสนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสีเขียวอะไรพี่ มุกทองหรือว่าเกล็ดทอง
เกล็ดทอง
เกล็ดทอง แต่ว่าถ้ามุกทองเนี่ยคือผสมเป็นเนื้อสีเลย
อันนี้มันก็เป็นมุกทองแหละแต่ว่าเราใส่เกล็ดด้วยไง
อ๋อ
มันก็เขียวมุกทองนะ
มันก็ส่วนคนละแบบกับแบบมุกทองที่ว่าเราแบบเป็นเป็นเลสสีข้างในเลยนะ
ใช่ใช่ มันก็มันก็จะออกประกายขึ้นมา
อืม มันก็สวยอีกแบบหนึ่งอ่า ถ้าเกิดมุกทองเนี่ยมันก็แบบ มันก็ละเลือกออกจากสีเลยแต่ว่าอันนี้คือมันมันแยกกันประมาณนั้น นี่ครับ เป็นคาราเบลครับ โคตรสวยเลย โอ้ นี่ฮะ แน่นอน คันนี้ข้างในบอกเลยว่าเด็ดมาก นี่ครับล้อหน้าล้อมีเนียมด้วย ข้างในข้างในครับ ภายในนะครับโหภายในคือโคตรสวยเลยภายในนะ นี่ฮะ หุ้ม วี พี ครับ วี พี โทนสีน้ำตาล นี่คอนโซลลายไม้นะครับ อุ้ย นี่เป็นไง โอ้โห คันนี้ โอ้ มีพัดลมด้วย โอ้แน่นอน คำพันผลไม้ โอ้ย นี่ครับ ลายไม้นะฮะ ลายนี้ไม่ค่อยมีเอ่อใครทำเท่าไหร่เนาะก็ ถามว่ามีไหมมีนะครับก็แต่ว่ามันมันดูน้อยกว่า ซึ่งภายในน้ำตาลประมาณนี้นะครับผมว่ามันทำให้ภายในเนี่ยมันดูกว้างเดี๋ยวเอาไปส่งข้างนอกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคขากระจกอันนี้พี่ใส่ทรงอะไรขากระจก
อันนี้อันนี้ส่งพุทธเจ็ดร้อย
เอส เจ็ดร้อย
ครับ
เป็นไฟฟ้าใช่ไหมพี่
ไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าอ่าซ้ายขวาเลย
ใช่
บานซ้ายก็พับไปด้วย
ครับ
โอ้เราเราปรับในบานได้พี่
ปรับได้ครับ
ได้ด้วย
ปรับได้
โห full option โรงงานไม่มีมาแต่ว่าอู่ช่างยุทธมี
กันชงกันชนนี่เราก็ยกให้หมด
อ๋ออืมปรับยกได้ด้วยอุ้ยสุดยอดยกไฟฟ้าด้วยนะ ก็เอาไว้ใช้ยกตอนที่ว่าสมมติว่าเข้าโกดังหรือว่าเข้าแผงที่ว่ามันแบบมีพื้นที่ทางขึ้นลาดชันเงี้ยเนาะ
เพราะว่าเพราะว่ากันชนมันมันใหญ่โตเตี้ยงมานี่มันบางทีมันเข้าเข้าทางที่ว่ามันหน้าทิ่มๆหน่อย
อืม
มันอันตราย
อืม อืมอย่างนี้นี่
มันก็มันมันช่วยได้ครับ
อืม วิกเตอร์แคระครับ ต่อจากเจ้าคันเขียวเมื่อกี้เนาะ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็วิกเตอร์คู่เลยครับ เมื่อกี้วิกเตอร์สามสี่สี่คันนี้ก็วิกเตอร์ สองร้อยสี่สิบ โอ้ สวยจัดคันนี้ครับ โอ้ อย่างรอเลย วันนี้วิกเตอร์สองคันเลยทำไมเขาถึงทำเอาเอาเป็นช่วงล่างเล็กเขาวิ่งอะไรพี่อันนี้
วิ่งถุง
อ๋อวิ่งถุง
เขาเขาเขาชอบรถเตี้ย
อ๋อ
ทีแรกทีแรกเขาจะเอาสองร้อยสิบมาทำ
ครับ
แล้วพอดีเขามาคุยกันเราก่อน เราก็เลยแนะนำลูกค้าว่าให้เอาหกล้อใหญ่มาแปลงดีกว่า
อืม
มันช่วงล่างมันใหญ่แล้วเครื่องมัน
ใหญ่
เครื่องมันใหญ่มันไปได้ดีกว่า
เพราะว่าผมเห็นหลายหลายคันนะเอาสองร้อยสิบเนี่ยมาทำโดมาทำสุดท้ายก็ยกเครื่องเนี่ยใส่
ก็ต้องยกเครื่อง ใช่เครื่องเครื่องพังไปไม่ไหว
นะ อืมอย่างว่าเครื่องเล็กนะ
ต้องต้องต้องฝากไว้ที่พวกที่คิดจะทำสิบล้อแค่
ครับ
จริงๆถ้าถ้าเราคิดว่าเราจะไปแบกเยอะนะ
ครับ
เราเอาหกล้อใหญ่มาแปลงดีกว่า
อืม
จะจบกว่าแต่ถ้าเราว่า เราแบกจากหกมากกว่าหกล้อนิดหน่อย
ครับ
สองร้อยสิบก็ไหว
อืม
ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่นี้ผมถามลูกค้าแล้วลูกค้าก็
ใช่
น่าจะใส่เยอะ
โอ
ครับใส่เต็มน้ำหนัก
้ เต็มหนัก
ก็เลยผมก็เลยแนะนำให้เอา เอาตัวใหญ่ดีกว่า
อ่าดีกว่าก็มาดูกัน ว่าคันนี้เขาแต่งอะไรบ้างอุ้ยพี่อันนี้ขากระจก เจ็ดร้อยเหมือนกับคันเขียวเลยเนาะ
ครับ
โอ้ แล้วอุปกรณ์ไฟฟ้าล่ะพี่
ก็เราก็แปลงให้ลูกค้าปรับวงปรับบานได้หมด
อ๋อปรับบานได้หมดเลย
ครับ
โอ้นี่ครับเจ้าวิกเตอร์แคระน้อยนะฮะ อ่าขาฝั่งซ้ายก็พับได้
ได้
แน่นอน
คือต้องพับออโต้ด้วย
อืมออโต้ด้วย
ครับ
โอ้พี่โรงงานอายเลยเนี่ย
แล้วต้องพับให้เหมือนของนอกเลย
อืม โอ้แน่นอน โรงโรงงาน Hino ดูไว้นะไม่ใส่มาให้นะ อ่าต้องให้ช่างเขาแปลงนะนี่ครับแน่นอนมาก แล้วอันนี้พี่ใส่อุปกรณ์กระจกแล้วก็ตัวขาเนี่ยเป็นเป็นทรงอะไรของรุ่นไหน
อันนี้ อันนี้ข้างข้างนี้มันจะตรงรุ่นกับ เอ เจ็ดร้อย
ครับ
แต่แต่ข้างข้างนี้มันจะตรงตรงรุ่นพวกพวกเมกา
อ๋อเมกา
ใช่มันจะเรียกอ้วนบิด
ก้นบิด
อ่าถ้าเป็นทรง เอ เจ็ดร้อยข้างซ้ายมันจะตรง
อ๋ออ๋อสังเกตตรงนี้เนาะ บิดอย่างนี้
ครับ
แล้วตัวบานเหรอพี่
ตัวบานก็ของ เอ เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยซ้ายขวา
ครับ
เจ็ดร้อยกับเมกานี่ต่างกันยังไงพี่
อ่าก็ถ้าถ้าเราเป็นของเมกาเนี่ยมันจะไม่มีโหนกตรงนี้ มันก็จะคือหลังมันจะเรียบเลย
อ๋อ อืม
เอ เจ็ดร้อยมันปรับบานได้
อ๋อปรับบานได้ด้วยอ๋อเมกาปรับบานไม่ได้เหรอพี่
ใช่ ไม่ได้
อ๋อความแตกต่างตรงนี้
ครับมันก็มีแค่ไล่ฝ้าถ้าเป็นรถนอกนะ
ของเมกาใช่ไหมพี่
ใช่เมกาไล่มีไล่ฝ้าอย่างเดียวแต่ของ เอ เจ็ดร้อยนี่เขาก็จะปรับบานได้หมด
อืม
แต่ถ้าตรงรุ่นของเขาจริงเขาต้องมาตรงนี้อีกตรงนี้ก็จะไล่ฝ้าได้เอเจ็ดร้อยแต่นี่เราเราไม่ไม่จำเป็นต้องใช้
เหรอ ใช่
ใช้แค่ปรับแค่สองบานพอ
โอ้เป็นไงทั้งกระจกไฟฟ้าทั้งพับขาพับขาซ้ายอ่ากระชนยก โหแน่นอน <laughs> แน่นอนมาก นะครับช่างยุทธหนองโพครับนี่นะฮะงานต่อตัวถังมาตรฐานครับ สีสวยสวยเลยอันนี้สีบอลเกตเพชรนะครับ บอลเกตเพชร นี่ครับเป็นไงครับทรงสวยๆเลยนะ คันเนี้ยครับ เดิมโรงงานนะครับเป็น Hino Victor เอฟ จี แปด เจ สองร้อยสี่สิบแรง เป็นหกล้อใหญ่นะครับหกล้อใหญ่ช่วงล่างสิบน็อต แล้วตอนเนี้ยเอามาเปลี่ยนช่วงล่างใหม่ทั้งคันครับให้กลายเป็นช่วงล่างแคะ ดูรูปลักษณ์นะครับ ทรงหล่อเลยครับ หมอบๆเตี้ยๆนะ วิกเตอร์แคระวิกเตอร์สิบล้อแคระ body ใหญ่แต่ว่าล้อเล็กโอ้มันก็ดูเท่ไปแบบนะนี่ครับ ดูทรงโหลดๆหน่อยเตี้ยๆหน่อยเนาะ ผมว่าทรงพี่เขานี่กำลังดีเลยกระบะคันนี้ก็ยาวเจ็ดเมตรห้านะครับก็ความยาวเนี่ยเท่ากับเจ้าคันเขียวเลย โอ้โหดูทรงนะครับทรงเซิงนี่ผมว่าสวยมากนะช่วงล่างจบจากอู่ช่างกุ้งบางแพนะครับ เป็นแพท้ายของวิกเตอร์เลยนะคันนี้ก็ใส่แพท้ายของวิกเตอร์มาเลยเป็นกระบะมิเนียมเต็มใบนะครับ บรรทุกถุงพลาสติกอ่าซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาก็ชอบรถที่ว่า อ่าทรงเตี้ยๆหน่อยประมาณนั้นเพราะว่าเขาก็วิ่งแต่งานทางดำไงเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยอย่างซีรีส์เจ็ดร้อยเนี่ยเขาก็ยังเป็นพวกแท่นเตี้ยใช่ไหมเนี่ยอย่างคันนี้เป็นจีก้ามา เนี่ยครับก็คันนี้จะเป็นแท่นเตี้ยเหมือนกันเลยนะเป็นแท่นเตี้ยเหมือนเจ้าวิกเตอร์คันนี้แหละคันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าตัวคานหรือว่าตัวดุมเนี่ยเป็นของซีรีส์เจ็ดร้อยหรือเปล่านะเพราะว่าก็เป็นแท่นเตี้ยนะครับเป็นแท่นเตี้ยเบรกแห้งด้วย คันนี้ก็จะเป็นสิบล้อแท่นเตี้ยเบรกแห้งเนาะดังนั้นนะครับแท่นเตี้ยเนี่ยจึงรับน้ำหนักยี่สิบห้าตันเนี่ยได้อย่างสบายๆเพราะว่าซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับหรือว่าจีก้าแท่นเตี้ยเนี่ยเขาก็เอาไปวิ่งแบ็คโฮ พี ซี สองร้อยกันเยอะแยะเลยนะ จึงมั่นใจเลยว่าช่วงล่างแท่นเตี้ยเนี่ย รับไหวเอาอยู่แน่นอน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ไหวอ่า เดิมๆมานะครับ คันนี้เป็น Hino เอฟ จี แปด เจ สองร้อยสี่สิบ แรง เป็นหกล้อใหญ่ ช่วงล่าง สิบ น็อตหน้าหลัง ตอนนี้ก็เปลี่ยนช่วงล่างใหม่หมดเลยครับ ข้างหน้านะครับ จากดุม สิบ น็อตกลายเป็นดุม แปด น็อต จากยางขอบ ยี่สิบสองจุดห้า กลายเป็นยางขอบ สิบเก้าจุดห้า นะครับ คันนี้ก็จะใช้ยางเบอร์ สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเก้าจุดห้า ครับ เป็นยางบิดโตนนะครับ นี่ครับ เอฟ จี แปด เจ นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ เครื่อง เจ โอ แปด อี หรือว่า เจ ศูนย์ แปด อี สองร้อยสี่สิบ แรง เดิมๆมาจะเป็น หก เกียร์เดินหน้านะครับ คันนี้ แพท้ายก็ใช้ของวิกเตอร์นะครับ แล้วก็ดุม แปด น็อต เพลาเดียวนะฮะ คันนี้เป็นเพลาเดียว โหนี่ฮะ ใช้ของวิกเตอร์เลยนะ ตัวแพท้ายเขา อู่ช่างกุ้งบางแพนะครับ นี่ยางบิดโตนหน้าหลังเลย แล้วคันนี้คือแต่งเต็มเลยครับ ราวข้างนะครับ นี่ ราวข้างเป็นเลสลายซากุระครับ บังโคลนซุ้มล้อก็เป็นเลสลายซากุระเช่นกัน นี่นะครับ เสาหน้าเสาหลังนะครับ สแตนเลสลายซากุระ ช่างยุทธหุ้มให้เต็มสูบเลยครับ แต่งเต็มสูบเลย บั้นท้ายไฟตัวซี นี่ โอ้โห นี่ นี่ครับ เจ้าของรถนะครับ ถุงพัฒนาราชบุรีครับ นี่นะฮะ ตัวเหล็กปิดฝาท้ายนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเลสฉลุชื่ออย่างนี้เลย แน่นอนมากนะ คันนี้ก็จะเน้นเป็นสแตนเลสลายซากุระนะครับ เนี่ยฮะ นี่ ด้านข้างซีกขวานะครับ ท่อช่างติ๊กนะครับ อันนี้เป็นปลายท่อช่างติ๊ก ส่วนหม้อพักไอเสียเป็นหม้อพักเดิม ชุดถังลมสี่ถังเรียงครับ ช่างกุ้งบางแพ โอ้โห นี่ครับ หกเกียร์เดินหน้าครับ ลูกเกียร์ก็จะใหญ่หน่อย อื้อหือ ก็ทรงรถนี่ก็จะเตี้ยเลยครับ ทรงรถก็จะเตี้ยลงมาแบบชัดเจนมาก เพราะว่าปกติวิกเตอร์อ่ะมันจะเป็นช่วงล่างใหญ่ สิบ น็อต ล้อยางขอบ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ซึ่งคันนี้ก็มาใส่ล้อยางขอบ สิบเก้าจุดห้า เลยก็ทรงรถก็ค่อนข้างที่จะเตี้ยหน่อย เนี่ยครับ มีวอด้วย มีแก๊ปบังแดดด้านหน้าด้วย เป็นไง แล้วสีบอลเกล็ดเพชรด้วยนะ มันยิ่งแบบ โอ้โห มัน มันยิ่งหล่อเข้าไปอีกอะทุกคน วิกเตอร์แคะนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ซีขวานะ ทรงเซิงโคตรได้เลยครับ ทรงมันดูหมอบๆดีนะ เนี่ยครับ แน่นอนว่าสเปคนี้นะครับ แข็งแรงกว่า เอฟ ซี เก้า เจ แน่นอนอย่างที่ช่างยุทธบอกไป แล้วก็ราคาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาสักประมาณ สามถึงสี่ แสน อ่า นะครับ เทียบกับโดมิเนเตอร์นะ ภายในก็เต็มระบบครับ ภายในหุ้มหนัง วี พี นะฮะ เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินแล้วก็เดินด้ายสีเหลือง นี่ สตาร์ทเครื่องให้ฟังนะว่าซุ้มเสียงเครื่องประมาณไหน แต่บอกเลยว่าเสียงเครื่องของวิกเตอร์สองสี่สองหกนี่เสียงเครื่องก็เพราะมากเลยนะ เนี่ยครับเสียงเดินเบานะ เป็นเอกลักษณ์เลยครับของพวกตระกูล เจ โอ ในรุ่นวิกเตอร์เนี่ย ผมว่าเสียงเดินเบาก็เพราะดี มี daylight ด้วยครับ กันชนหน้า ท่านสังเกตดูว่ามันเตี้ยนะเตี้ยแป๊กเลย เนี่ยครับเมื่อผมเอาฝ่ามือวางใต้กันชน แค่นี้เองจากพื้นนะครับ ท่านว่าเตี้ยไหม แต่ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันสามารถยกได้ เดี๋ยวยกให้ดูนะว่ามันยกยังไง เห็นตรงนี้ไหม กันชนตรงเนี้ยนะครับ มันเตี้ยมาก แต่ว่าสงสัยไหมว่าปีกด้านข้างตรงเนี้ย มันจะรอดไหมถ้าเกิดว่ากันชนยกเดี๋ยวมาดูกัน บอกเลยว่าช่างยุทธออกแบบได้สุดยอดมาก เป็นไงครับโอ้โหแน่นอนมากอ่ะ เขาทำแยกเลยนะเนี่ย เนี่ยเขาทำเขาทำรวมกันเลยครับ คือทีแรกผมก็ไม่คิดว่าเขาจะทำรวมอย่างนี้นะ อย่างนี้นี่ผมว่าจบเลยครับ แล้วการวางโครงสร้างของตัวยกเนี่ย คือช่างยุทธเนี่ยเขาทำได้แน่นหนามากครับ อย่างแบบที่คลิปก่อนที่ผมเคยทำไปนะเวลายกกันชนขึ้นมาเนี่ยแล้วโยกเนี่ยคือกันชนเนี่ยแทบจะมาโยกตามเลยแสดงว่าเขา วางตัวโครงสร้างนะครับ ได้แน่นมากประมาณนั้นซึ่งอันนี้ตัวยกนะครับ ตัวต้นกำลังที่ว่ายกกันชนขึ้นดันกันชนขึ้นเนี่ยก็จะเป็นกระบอกไฮดรอลิก โอ้โหแน่นอนมาก เดี๋ยวดับเครื่องก่อน คันนี้บอกเลยว่าสุดยอดเลยครับ ทรงซึงนะหล่อมากหล่อโดนใจมากคันนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วิกเตอร์สองร้อยสี่สิบแคระครับผมวิกเตอร์แคระอู่ช่างยุทธหนองโพวันนี้ก็รวมวิกเตอร์กันเลยเนาะรวมพี่น้องวิกเตอร์กันเลย เริ่มแรกก็พี่ใหญ่สามสี่สี่รถเกาะสมุย คันนี้ก็วิกเตอร์สิบล้อแคระตัวหล่อ ราชบุรี หนุ่มหล่อราชบุรีครับรถสวยเมืองโอ่งประมาณนี้เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ